สวัสดีครับ พบกับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับ krutae นะครับ วันนี้มาต่อนะครับเอาใจครูปฐมวัยครูอนุบาลเหมือนเดิมนะครับใบงาน ที่พาทำครั้งที่แล้วก็คือใบงานแบบจับคู่นะครับ เห็นว่าทำได้ง่ายมากนะครับ คลิปที่แล้วแค่ 8 นาทีทำจริงๆก็ไม่เกิน 5 นาทีก็เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้มาคลิปนี้นะครับจะพาคุณครูมาทำใบงานแบบเติมคำ ใน Liveworksheets เนาะก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องไปเปิดใบงานที่เราต้องการจะเติมคำนะครับ เดี๋ยวผมขอเปิด ใบงานเติมคำมาดู นี่ก็จะมีลักษณะประมาณนี้เนาะนะครับ ลักษณะเติมคำส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาพแล้วก็ให้เติมว่าส่วนนี้คืออะไรส่วนนี้คืออะไรประมาณนี้ผมก็ทำช่องสำหรับพิมพ์ข้อความไว้นะครับโอเค เราได้ไฟล์ใบงาน Word แล้วก็อย่าลืมครับแปลงนะครับบันทึกเป็นให้มันเป็น ไฟล์ PDF ให้เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนนามสกุลเป็น PDF ครับ บันทึก แล้วก็เลยถามนะครับโอเค ผมได้มาเป็นนี่ครับเป็น PDF เรียบร้อยครับ อ่ะโอเคปิดออกไปครับ ไปเริ่มทำนะครับใน Liveworksheets ได้เลยครับ ไปที่ Make Interactive Worksheet ตัวนี้Get Start เนาะ โอเค อ่ะมันมาตัวนี้อยู่ผมขอเซฟก่อนนะครับ ขอเซฟตัวนี้ก่อน พอดีไม่บันทึกไว้มาเลยถาม โอเค บันทึกออกไปนะครับ ใบงาน จับคู่นะครับ หรือบันทึกไว้นะครับเมื่อสักครู่นี้โอเคนะครับ ก็จะถามเนาะ เรียบร้อยครับ ไปเริ่มใหม่ครับ make interactive worksheet นะครับ get start เสร็จแล้วไปทำการเลือกไฟล์ครับ เลือกไฟล์เลือกไฟล์ที่เราทำไว้เมื่อสักครู่นี้ของผมอยู่ในนี้นะครับ ใบงานแบบเติมคำหนึ่งไฟล์ PDF นะครับ ผมคลิกเลือกเลย จากนั้นก็อัปโหลดครับ อัปโหลดได้มานี่ใบงานของเรามีประมาณนี้นะครับ ตีกรอบให้ช่องสำหรับพิมพ์ชื่อข้อมูลชื่อนามสกุล อันนี้ไม่ต้องใส่อะไรก็พิมพ์ตีกรอบแล้วก็ว่างไว้เลยนะครับ อันนี้เวลาไปใช้นะครับ มันก็จะไม่ถูกนำไปคิดคะแนนนะครับ โอเค ประมาณนี้จากนั้นครับช่องที่จะพิมพ์ นะครับนี่พิมพ์ข้อมูลนะครับ หรือคำตอบลงไปนะครับก็ตีกรอบเลยครับ เสร็จแล้วก็คลิกข้างในครับ ข้อนี้ตอบอะไรนะครับชี้เพียงดอกพิมพ์คำว่าดอกนะครับ ถ้าหากขี้เกียจ ตีกรอบใหม่ครับก็ Ctrl C นะครับ แล้วก็ Ctrl V ครับคัดลอกแล้วก็วาง นะครับ ผล Ctrl C Ctrl V นะครับ ใบ Ctrl C Ctrl V นะครับ ลำต้น ลำต้น นะครับโอเค คัดลอกครั้งหนึ่งครับ Ctrl C Ctrl V อันนี้ลากโอเค นะครับจากนั้นไปที่ Preview ครับ <coughs> ก่อนอื่น Preview ก็อย่าลืมไปเซตตัวหนังสือขนาดตัวหนังสือนิดนึงเนาะคลิกช่องคลิกขวาครับไปกำหนดไซส์ครับเมื่อกี้24หรือว่าจะเล็กอยู่เอา28ไปเลยสิ28ไปเลยแล้วก็ apply นะครับทุกช่องเลย Save Change ครับ สมชายไฟเรียน โอเคไฟเรียนเนาะนามสกุลเดี๋ยวผมพิมพ์นิดนึงนะครับไฟเรียน อันนี้ที่1 1/1ปอด้วยเนาะสมมติป1/1นี่ไรดอก ผล ใบนะครับ ลำต้น ราก ครับเสร็จแล้วกดส่งดูสินะครับ ส่งดูซิได้กี่คะแนนเอ่ย10ส่วน10แต่ถ้าหากว่าคุณครูว่ามันมี5 choice เองอยากให้ได้5คะแนนได้ไหมได้ครับได้แต่ก่อนอื่นเราต้องไปทำการเซฟเนาะเสร็จจากทำใบงานกดเซฟไว้นะครับอันนี้ต้องการให้คนอื่นใช้ด้วยไหมใช้ก็ตัวนี้ครับแต่ถ้าไม่ต้องการเราใช้คนเดียวคลิกตัวนี้ครับ ใช้คนเดียวหมายถึงคุณครูเอาไปใช้ในของครูคนเดียวคนอื่นครูท่านอื่นเอาไปใช้ไม่ได้เนาะ ใบงานเติมคำผมเอาใบงานเติมคำ เซฟปุ๊บ นะครับโอเคงานของคุณครูจะอยู่ในนี้นะครับMy Worksheet นะครับ นี่เมื่อกี้ครับจับคู่เติมคำนะครับเดี๋ยวไปดู เติมคำสินะครับถ้าอยาก fix ให้มันมีแค่5คะแนนทำอย่างไรนะครับเข้ามาแล้วนะครับมาที่ Custom Link นะครับ มันจะมีส่วนอื่นด้วยนะครับครูต้องการให้ มีการกำหนดเวลาอะไรด้วยไหมถ้าไม่กำหนดก็ไม่ต้องเซตนะครับตรงนี้เนาะส่งคำตอบไปยังคุณครูโอเคตัวนี้นะครับเดี๋ยวพอนักเรียนทำให้เขาพิมพ์ชื่อ ห้องวิชาด้วยไหมสมมติวิชานี้วิชาวิทยาศาสตร์สมมตินะครับ วิชาวิทยาศาสตร์ป.1 สอนอะไรห้องก็ไม่ต้องก็ได้ให้เด็กพิมพ์เองนะครับแต่สมมติว่าห้องเดียวป.1/1อะไรเงี้ยมีห้องเดียวนะครับอันนี้ให้เขาพิมพ์ชื่อเนาะ อันนี้เป็นคะแนนนี่ครับ max score คะแนนเต็มเท่าไหร่5ข้อก็5คะแนนก็ใส่ตรงนี้นะครับจะให้โชว์ข้อผิดถูกเลยไหม นะถ้าเป็นแบบทดสอบต้องการให้เด็กเห็นก็ติ๊กด้วยก็ได้แต่ถ้าไม่อยากให้เด็กเห็นก็ติ๊กออกนะครับกรณีนี้ผมว่าเด็กเล็กเนี่ยจะได้เห็นว่าเขาถูกผิดข้อไหนก็ได้นะครับเดี๋ยวลองดูครับ Copy link ดูทีนี้ Copy link แล้วไปลอง test ในหน้าไม่ระบุตัวตนดูนะครับว่าถ้าเด็กไปทำจริงๆนะครับจะเห็นยังไงสามารถส่งเข้าไปในกลุ่มไลน์แล้วนักเรียนทำผ่านสมาร์ทโฟนได้นะครับตรงนี้นะครับ ดูดิสมมติว่าเป็นลูกชายผมที่ปัณวิทย์เป็นยังไง ห้องป.1/1 สมมุตินะครับสมมุตินะ ดอก ผล ใบ ผมจะลองผิดสักข้อหนึ่งเนาะอย่างเช่นลำต้นผมพิมพ์คำว่าต้นอย่างเดียวจะเป็นยังไงนะครับรากโอเค ถ้าถูกหมดต้อง5ถ้าผิดก็จะเหลือ น่าจะประมาณ4นะแค่นี้นะครับ ก็จะถามชื่ออีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าเด็กไปทำ ปัณวิช ภูพานทองโอเคกดเส้นส่ง นะครับ ส่งแล้วนะครับส่งคุณครูแล้วด้วยนี่ครับได้4/5เพราะว่าเราทำผิดข้อหนึ่งนั่นเองดูซิถ้าผิดจะขึ้นยังไงนี่ครับอันนี้ถูกก็จะเป็นสีเขียวหรือออกฟ้าๆเนาะอันนี้ผิดก็จะออกสีชมพูหรือว่าแดงประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับคุณครูสามารถนำแนวคิดนี้ไปประยุกต์ใช้ในใบงานให้เด็กทำแบบออนไลน์ได้ง่ายๆนะครับได้ทั้งเด็กปฐมวัยเด็กใหญ่เลยก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ